เรื่องสั้นชุดปากกาทอง เล่าโดย อาจารย์เพชรลดาเฟื่องอักษร วันนี้จะพามาฟังจุดจบของคนเจ้าชู้กันนะคะ ว่าเขาจะได้รับผลกรรมจากความเจ้าชู้ของเขายังไงบ้าง รับฟังกันในเรื่อง เสือสิ้นลายค่ะ ตั้งแต่รู้ตัวว่าเป็นหนุ่ม ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเจ้าชู้ เจ้าชู้เอามากๆทีเดียว เห็นสาวที่ไหนเป็นไม่ได้ ลงว่าถูกอกถูกใจแล้วล่ะก็ จีบได้ทันที หากจีบไม่ได้ เพราะมีอุปสรรคขวากหนามเฉพาะหน้า ผมก็จะหมายมาดเอาไว้วันหลัง โดยวิธีอื่นๆ จนกระทั่งสำเร็จ หากไม่สำเร็จ ผมก็ไม่เลิกทำเป็นอันขาด ผมถือว่าเสียเชิงชายอย่างมหันต์ทีเดียว ผมใช้ชีวิตชายโสดเสเพลมาเรื่อยๆหลายปี จนกระทั่งอายุ ยี่สิบสี่ ผมก็ย้ายจากปทุมธานีเข้ามาอยู่กรุงเทพ และได้งานขับรถส่งสินค้า ที่ต้องขับขึ้นไปส่งของที่เชียงใหม่ทุกอาทิตย์ ผมไปเชียงใหม่ในช่วงเย็นวันศุกร์ กลับวันจันทร์เช้า เงินเดือน สี่พัน กว่าบาท ไม่รวมเบี้ยเลี้ยง วันละสองร้อย ผมขับรถในบริษัทรับส่งสินค้าอยู่ได้สามเดือน ก็แต่งงานกับสาวสวย ชื่อดาวเรือง เป็นสาวมาจากนครราชสีมา มาเรียนเสริมสวยอยู่กรุงเทพ และเปิดร้านเสริมสวยอยู่สะพานควายใกล้ๆบริษัทที่ผมขับรถอยู่ เรารู้จักกัน เพราะพี่ชายของดาวเรือง ขับรถเช่นเดียวกันกับผม ที่บริษัทเดียวกัน แต่วิ่งคนละสาย เขาลงใต้ ผมขึ้นเหนือ แต่เราก็พบกันที่บริษัทประจำ ในระหว่างที่ไม่ได้เดินทาง ญาติพี่น้องของผมและของเธอต่างก็เห็นด้วย หลังจากไปขอแล้ว ก็ยกขบวนไปแต่งเลยในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่แล้วเราก็มาอยู่ด้วยกันที่สะพานควาย ผมซ่อมแซมตกแต่งร้านให้ดาวเรืองใหม่จนสวย หลังจากที่แต่งงานกับดาวเรืองแล้ว ผมก็หยุดนิสัยเจ้าชู้ไปพักหนึ่ง แต่พักเดียวเท่านั้น เพราะสันดานผมมันเจ้าชู้ สามเดือนต่อมา ดาวเรืองแพ้ท้อง หงุดหงิด ผมเข้าใกล้แทบไม่ได้ ผมก็เลยออกเที่ยวเตร่บ้าง คราวนี้ไปติดหมอนวดที่เพชรบุรีตัดใหม่ ยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้ผมชอบมาก หล่อนสวยเศร้าๆ ชื่อประกาย มาจากพะเยา ผมไปหาหล่อนแทบทุกคืน จนดาวเรืองสงสัย และคาดคั้นเอากับผม ผมก็ว่าไปหาเพื่อนเท่านั้น ไม่ได้ไปเที่ยวไหน เห็นดาวหงุดหงิด ก็เลยไม่อยากอยู่ให้เห็นหน้า ไปแล้วก็กลับ ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยนี่ อีกอย่างผมก็ไปหาเพื่อน แค่ที่บริษัทเท่านั้นเอง อย่าให้ดาวรู้ว่าทำตัวเลวเหมือนเก่าอีก คุณมีลูกมีเมียแล้วนะ จะมาทำเหมือนเดิมไม่ได้ รับรองนะ อย่าให้ดาวรู้ก็แล้วกัน ดาวสืบเก่งจะตาย หล่อนชี้หน้ามองผมตาวาวทีเดียว ผมเองในตอนนั้นคิดถึงแต่หน้าของผู้หญิงชื่อประกาย หน้าตาเมียจะเป็นยังไงไม่ได้สนใจ พอเมียด่าเสร็จ ผมก็จัดแจงออกจากบ้านอีก ไม่สนใจเสียงด่าของเมีย ดาวเรืองก็ด่าตามหลังเสียงดังทีเดียวในแต่ละครั้ง เงินเดือนผมสี่พันกว่า ทุกครั้งเคยให้ดาวเรืองสามพัน ที่เหลือผมเก็บติดตัวเอาไว้ ตอนหลังที่ผมติดประกาย ผมไม่ได้ให้เมียเลย แม่ที่ปทุมป่วย ต้องส่งเงินไปให้แก ผมโกหกเมียว่าแม่ตัวเองป่วย สองสามเดือนหลัง ผมต้องส่งเงินไปให้แกใช้ ซึ่งเมียก็เชื่อ ไม่เอาเงินจากผมเลย แต่ไม่ถึงสี่เดือน ความลับก็แตก แม่ผมขึ้นมาเที่ยวหาที่กรุงเทพเมื่อไหร่ผมไม่รู้ เพราะไปต่างจังหวัดหลายวันตามปกติ พอกลับมา ก็พบเมียยืนตีหน้ายักษ์ใส่ เอาเงินไปปนเปื้อใคร บอกมาเดี๋ยวนี้นะ แม่ก็ไม่ได้ส่งไปให้ ทำไมคนใจชั่ว หลอกลวงฉันว่าแม่ป่วย โกหกฉันไม่พอ แช่งแม่ตัวเองด้วย คุณจะชั่วจนไม่มีที่ติเลยเหรอ ผมเถียงไม่ออก ได้แต่เงียบ เงียบลูกเดียว หลังจากด่าไปพักใหญ่ ดาวเรืองก็ปวดท้อง เพราะหล่อนท้องแก่มากแล้ว ผมรีบนำส่งโรงพยาบาล และหล่อนก็คลอดลูกในคืนนั้นเลย เป็นผู้ชาย ผมดีใจที่ได้ลูกชาย แต่ดาวเรืองกลับว่า ฉันไม่ดีใจเลย ที่คนสันดานอย่างคุณเกิดมาอีกคน มันน่าจะเป็นผู้หญิง จะได้คอยรีดไถไอ้หน้าโง่ๆตอนโตเป็นสาว เหมือนพ่อมันโดนเขาหลอกอยู่ ดาว ทำไมพูดอย่างนั้น ผมพยายามง้องอน พอรู้ตัวว่าผิด ทำร้ายจิตใจหล่อนเกินไป ไปให้พ้นเถอะไป ไปหาอีหมอนวดราคาถูกตามข้างถนน ไปให้มันหลอกเอาเงินออกจากกระเป๋า ไปให้มันเอาโรคร้ายมาแปดเปื้อน เอ๊ะ ดาวนี่ ผมชักไออายนางพยาบาลที่เดินไปมา รวมทั้งคนไข้อื่นๆด้วย ที่นอนมองตาปริบๆ ฉันพูดจริงไหม คุณมันพวกหมา มีข้าวกินดีๆไม่ชอบ ชอบกินขี้สกปรกเหมือนคุณเวลานี้แหละ ข้าวดีๆ เมียดีๆ มันไม่ โน่น ต้องไปกินของสกปรกคืนละสิบสามสิบคน เดือนหนึ่งเป็นพันๆคน ของเมียมันสะอาดเกินไป ชาติหนึ่งก็เจอคนเดียวอันเดียว ผมลุกขึ้นเดินกลับออกจากโรงพยาบาลทันที ด้วยความละอาย ใจผมในยามนั้น นึกถึงแต่ประกาย แต่ผมจะไปหาหล่อนได้ยังไง เพราะเป็นเวลากลางวัน หล่อนเคยบอกว่า เวลากลางวันห้ามรบกวน เพราะอยากนอน ถ้าเป็นเวลากลางคืน ถึงไหนถึงกัน แต่วันนี้ผมต้องไปหาหล่อน ไปเพื่อระบายอารมณ์ที่คุกรุ่น ไม่มีที่ไหนจะดีเหมือนประกายอีกแล้ว ผมดันด้นไปจนถึงแฟลตดินแดง อ้าว คุณประวิทย์ ผมได้ยินเสียงทัก เมื่อก้าวขึ้นไปยังชั้นสี่ที่หล่อนอยู่ เป็นอรสา เพื่อนของประกายนั่นเอง อยู่ในชุดกระโจมอก ด้วยผ้าขนหนู เดินออกมาจากห้องใกล้ๆกับห้องประกาย มาหาประกายเหรอ ตอนนี้มีแขกพิเศษ ออฟมาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ เป็นเสี่ยร้านอาหารมั้ง ทำไมไม่นัดวันก่อนล่ะ ตอนเนี้ยจ้างก็ไม่ยอมออกจากห้อง เย็นนั่นแหละ ผมสะอึก ประกายมีแขกพิเศษมากกอยู่ในห้อง ไหนหล่อนว่าไม่ยอมออฟกับใครแล้ว นอกจากผมคนเดียว เงินไม่พอใช้ค่าส่งพ่อแม่ ส่งน้อง ส่งค่าเช่าแฟลต อะไรต่างๆ หล่อนขอผมแทบทุกครั้งที่พบกัน ไม่ต้องเสียดายหรอก ตอนนี้สาว่าง มานอนกับสาก็ได้นะ แก้ขัด แล้วเผลอๆจะติดอกติดใจสานะ ไป เข้าห้อง ผมส่ายหัว ไม่พูดอะไรสักคำ ก่อนจะก้าวเท้าลงจากแฝดแห่งนั้นมา ด้วยใจที่แหบโหย ใบหน้าของดาวเรือง ลอยวนเวียนไปมา อย่างย่อหยัน หล่อนด่าผมเจ็บมาก ไอ้หมาชอบกินขี้ของสกปรก ของสะอาดไม่ชอบ ผมละอายใจเหลือเกิน สามวันต่อมา ผมก็ไปรับดาวเรืองและลูกกลับบ้าน เห็นผมเฉยๆ เงียบๆ ดาวเรืองก็ไม่พูดอะไรอีกเลย ดูหล่อนไม่สนใจผมเท่าไหร่นัก จนเงินเดือนผมออก ผมก็มอบให้เธอทั้งสี่ห้าพัน เอาไว้ซื้อของให้ลูก ไม่หรอก ดาวพอมี เอาไปใช้เถอะ หล่อนพูดเรียบๆ ไม่รับเงินจากผม แต่ผมวางไว้ในมือของลูกจนได้ ผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ให้เงินเมียและลูก วันต่อมา ผมก็ไปเชียงใหม่ตามปกติ และครั้งนี้ผมได้รู้จักกับสาวเชียงใหม่เข้าคนหนึ่ง สวยมากทีเดียว หล่อนชื่อสุนันทา มารับสินค้าที่บริษัทผม สุนันทาสั่งของผ่านบริษัทผม เป็นชุดเสริมสวยครบชุด ตั้งแต่โซฟาสระผม ตู้อบผม และอื่นๆหลายสิบชิ้น ผมบริการส่งหล่อนจนถึงร้าน สุนันทาบอกว่าเพิ่งเรียนจบจากกรุงเทพ และคิดมาเปิดร้านที่เชียงใหม่บ้านเกิด ผมถูกชะตากับหล่อนมาก แม้หล่อนจะไม่สวยมากนัก แต่ก็มีเสน่ห์อย่างเหลือร้าย ผมบอกหล่อนว่าผมยังโสด ลูกเมียไม่มี หล่อนเชื่อผม และยินดีผูกมิตรไมตรี ทุกคืนวันศุกร์ หลังจากการถึงเชียงใหม่ หากไม่ค่ำมากนัก ผมจะแวะมาหาหล่อน หากมืดมาก ผมก็จะมาในวันเสาร์ และจากคารมที่เป็นต่อของผม ทำให้ผมไม่ต้องนอนที่เรือนพักของบริษัทอีก ดังเช่นทุกครั้ง ผมได้นอนกับหล่อนยังร้านเสริมสวย และหล่อนก็ยอมเป็นของผมอย่างง่ายดาย จากประสบการณ์ที่ผ่านผู้หญิงมามาก ทำให้ผมรู้ว่าสุนันทาไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ แต่ผมก็ไม่ถือสาหล่อน จะอย่างไรก็ช่าง ขอเพียงเวลานี้หล่อนเป็นของผมก็แล้วกัน ผมได้สุนันทาแล้วก็หลงไหลเป็นอันมาก อะไรที่พอหยิบฉวยได้จากร้านเสริมสวยของดาวเรืองที่กรุงเทพ ผมต้องขนไปให้สุนันทาเสมอ และเงินเดือนเท่าไหร่ เบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ ผมประเคนให้สุนันทาจนหมด หลังจากของหายไปบ่อย ดาวเรืองก็เริ่มรู้ และจับผิดเอากับลูกจ้างในร้าน ถึงกับไล่ออกไปบ่อย เปลี่ยนคนเรื่อยๆ เดี๋ยวช่างผม เดี๋ยวช่างเล็บ หล่อนไม่ได้คิดสักนิด ว่าผมเป็นคนขโมยของของหล่อนไป จนกระทั่งวันหนึ่งหล่อนไม่อยู่บ้าน ผมได้โอกาส ก็ขนทีวีสี วิดีโอ และสเตอริโอ ออกจากบ้านไป เพื่อนำไปให้สุนันทาที่เชียงใหม่ พอหล่อนกลับมาก็เอะอะโวยวาย และนำความเข้าแจ้งกับตำรวจ เพราะเข้าใจว่าขโมยมายกเขาไป วันนั้น พี่ชายหล่อนที่รู้ข่าวก็มาด้วย และนั่งคุยกับผม รอเวลาตำรวจสอบสวนในบ้านทีละคน ช่วงหนึ่ง พี่ชายของดาวเรือง ก็ควักรูปสีขนาดโปสการ์ดใบหนึ่งออกมาอวดผม บอกว่าคนนี้แหละ ที่เขาจะไปสู่ขอแต่งงานกับหล่อน ผมตะลึง เพราะผู้หญิงที่ยืนกอดแขนของพี่ชายเมียผม ก็คือสุนันทา เมียน้อยที่อยู่เชียงใหม่นั่นเอง คนที่ไหนพี่ ผมถามเสียงแหบแห้ง คนเหนือ อยู่ที่เชียงใหม่ นี่แกอย่าไปบอกใครนะ ที่แรกก็เป็นหมอนวด แต่พี่ช่วยส่งเสียเขาเรียนจนจบเสริมสวย แล้วก็เอานาไปขาย ให้เขาเปิดร้านอยู่ที่เชียงใหม่ รอเก็บเงินไปแต่ง อย่าให้แม่รู้ล่ะ เดี๋ยวแหลกทั้งคู่ เขาเป็นคนดี พี่ไม่ถือสาอดีตเขาหรอก เขาจดหมายมาบอกพี่ว่า ตอนนี้ทำผมเก็บเงินได้เยอะแล้ว จะซื้อทีวีสี วิทยุ วิดีโอ เอาไว้รอท่าพี่เร็วๆนี้ ผมหูอื้อ หน้ากากของสุนันทาถูกกระชากออกมาโดยปาฏิหาริย์ มันไม่น่าบังเอิญขนาดหนักเช่นนี้ คุณพระองค์ใดช่วยให้ใจที่มืดมัวของผม กลับสว่างไสวกันได้เล่า ตำรวจไปแล้ว พี่ชายหล่อนไปแล้ว เหลือแต่ดาวเรืองที่นั่งกอดลูกร้องไห้อย่างหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรู้ว่าหล่อนเสียดายสมบัติเหล่านั้น เพราะหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของหล่อน ไม่มีเงินผมปนด้วยเลยสักบาท อยากเข้าไปกอดสารภาพบาป แต่ผมก็ละอายใจและอดสูใจ หล่อนคงเสียใจมาก หากรู้ว่าผมเป็นคนขโมยเอาไป ไม่ใช่ไอ้หัวขโมยที่ไหน ผมเดินลงจากบ้านไปเงียบๆ รุ่งเช้า ผมก็นำของที่ซุกซ่อนไว้แห่งหนึ่งไปขาย และได้เงินมา ผมนำเงินเหล่านั้นไปซื้อทีวีสี วิดีโอ ไปให้ดาวเรืองทันที สเตอริโอ ไว้เงินเดือนออก ผมจะดาวมาให้ วันนี้ทำได้แค่สองอย่าง อย่าเสียใจไปเลยนะ ผมสัญญาว่าจะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ดาวเรืองจนครบ เธอยืนมองของใหม่เหล่านั้นอย่างดีใจ แล้วถามว่าทำไมต้องซื้อด้วย ผมตอบเธอว่า เพราะผมเป็นพ่อ เป็นผู้นำครอบครัว ต้องเป็นผู้หา ผู้ให้ ขอเพียงแต่ให้ดาวเรืองเลิกหยิ่ง เลิกทิฐิ และให้อภัยในเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตผมเท่านั้น เธอนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ แล้วพยักหน้า ตกลง ดาวให้อภัย เพียงเท่านั้น โลกในชีวิตของผมก็เป็นสุข หลังจากที่โง่งม ลุ่มหลงกามารมณ์มาซะนาน มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอกครับ เพื่อนชายทั้งหลาย สิ่งสวยงามเย้ายวน มันเป็นความสุขฉาบฉวยและจอมปลอม ต้องครอบครัวสิครับ ครอบครัว ลูกเมีย คือความสุขที่แท้จริงของเรา ในที่สุด เขาก็ตาสว่างสักทีนะคะ หลังจากที่ทำให้ผู้หญิงเสียใจไปหลายคน ก็ได้แต่หวังว่า เขาจะเป็นพ่อและเป็นสาดีสามีที่ดีของลูกตลอดไป